เปิดแฟ้มได้ นี่เป็นผู้เสียชีวิตรายที่สามในรอบหนึ่งเดือนนี้ จากอุบัติเหตุตรงทางโค้งแห่งนี้
น่าแปลกนะครับผู้กอง จากลักษณะของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยมีรูปแบบการเกิดที่คล้ายกันมากครับ
ใช่ครับ ดูจากรอยเบรกสิครับ ดูเหมือนรถแต่ละคันเนี่ยจะหักหลบอะไรบางอย่างจากจุดเดียวกัน แล้วก็พุ่งมาชนต้นไม้ครับ
แต่ถึงจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในสถานที่เดียวกัน แต่ลักษณะโดยรวมก็ไม่น่าเหมือนกันขนาดนี้นะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือ อุบัติเหตุทั้งสามครั้งเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน คือเวลาประมาณตีสอง
ฉันว่าอุบัติเหตุที่ทางโค้งแห่งนี้ ต้องไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาเหมือนกับคดีอื่นๆทั่วไปแน่
ผู้กองครับ จะให้เราเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น คดีนี้ ฉันจะให้ศีลรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
จะดีเหรอครับผู้กอง
ศีล ฉันให้เวลาคุณไม่เกินสามวัน ปิดคดีนี้ให้ได้
ครับผู้กอง
ทำไมผู้กองถึงให้สีไปทำคดีนี้คนเดียวครับ
เพราะนี่อาจจะเป็นคดีสุดท้ายของศีล ถ้าเขาทำไม่สำเร็จ ฉันจะส่งเขากลับหน่วยเหนือ
ส่งกลับหน่วยเหนือ
ครับผู้กอง
ผู้กองจะส่งคุณเบอร์ห้าไปทำคดีคนเดียวเหรอครับ
ก็ใช่นะสิจ่าแล้วถ้าคุณศิลป์ทำคดีนี้ไม่สำเร็จนะ ผู้กองผู้กองจะส่งคุณศิลป์กลับหน่วยเหนือ
ฮะกลับหน่วยเหนือ ไอ้เนี่ย ดูท่าทางคุณเบอร์หนึ่งเอาจริงเอาจังน่าดูนะ ลักษณะว่าเหมือนแบบเอาเป็นเอาตายเลย
ฉันละกลัวใจคุณมาวีจริงๆเลยอะท่าทางจะเกลียดคุณศิลป์มากๆ
ลักษณะคุณเบอร์หนึ่งจะเครียดแค้นคุณเบอร์ห้ามากนะ สู้กันเหมือนกับว่าคุณเบอร์ห้าไม่ได้อยู่หน่วยเดียวกันเลยนะเนี่ย
ยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆเลย
โทษนะครับนี่เขาทำอะไรกันล่ะครับ
ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านนะสิพ่อหนุ่ม พวกเขาอะเชื่อกันว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ย ดวงวิญญาณของญาติเขาอะที่ประสบอุบัติเหตุตายอยู่ตรงเนี้ย จะไปสู่สุคติ
แต่ถ้าเป็นที่อื่นนะคงได้ผลแต่ที่เนี่ย คงไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
ก็ที่เนี่ยเขาเรียกโค้งอาถรรพ์เคยได้ยินไหมโค้งอาถรรพ์มรณะน่ะ ใครก็ตามที่มาตายอยู่ตรงนี้นะถ้าภายในหนึ่งเดือนไม่มีตัวตายตัวแทนดวงวิญญาณน่ะจะไปไหนไม่ได้จะถูกกักขังอยู่ที่นี่
ใช่ ชาวบ้านแถวนี้นะเขาเชื่อกันว่าอย่างนี้แหละ และถ้าไม่จำเป็นนะเขาอะ ไม่ขับรถผ่านโค้งนี้กันในตอนกลางคืนหรอก ใช่ไหม
คุณ
ไอเหตุที่เกิดตรงเนี้ยสามคันน่ะ มันจะเกิดตอนเวลาตีสองโอ้โหไอ้เด็กพอหน่อยพอหน่อยยกคันเร่งออกหน่อย